สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา วันนี้เป็นวันที่สามในเดือนมีนาคม เป็นวันหนึ่งของฤดูหนาวที่ชนบทแห่งนี้ ฤดูหนาวใกล้จะสิ้นสุดแล้วค่ะ โอ้ ดูบนท้องฟ้าสิ ช่วงนี้พระจันทร์สวยทุกวัน พระจันทร์ค่อยๆลดลงเป็นเสี้ยว และจะหายไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อวานนี้อากาศอบอุ่นมีแสงแดดพอสมควร เป็นวันที่สวยงามของฤดูหนาวที่นี่ทีเดียว แต่เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกลงมา ทำให้เช้าวันนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือหมอกลอยละร่องอยู่รอบๆบ้านของเรา มันก็สวยดีเนาะ มองดูแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นเมื่อก่อนนี้เคยคิดว่าถ้าหากเป็นฤดูหนาวของที่นี่ มันคงหนาวเหน็บและเต็มไปด้วยหิมะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ฤดูหนาวที่นี่มีสามเดือน มันจะมีบางช่วง บางวันที่มีพายุหิมะหรือมีหิมะมาลง แล้วก็จะขาวโพลนไปทั่ว แต่มันก็จะอยู่กับเราไม่นานโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ หรือแค่สามวัน หิมะก็จะลาจากไป ที่ชนบทของที่นี่ หิมะจะมาในฤดูหนาวประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งเท่านั้นเอง แต่โดยทั่วๆไปในวันอื่นๆ อากาศก็จะหนาวเย็น บางวันที่ไม่มีหิมะ อากาศหนาวและติดลบเป็นอย่างบ้าง เป็นอย่างมาก เพราะมันมีลมด้วยแหละแต่วันที่สามมีนา วันที่สี่มีนา อากาศที่นี่สวยงาม พร้อมทั้งพระจันทร์ก็ยังค้างอยู่บนท้องฟ้าให้เราได้เห็น หากตื่นมาประมาณตีสามตีสี่ มองออกไปนอกบ้าน เราก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยงาม ที่มีแสงจันทร์ส่องมาช่วยทำให้เราได้มองเห็น สายๆหน่อยเราก็ออกเดินทางจากบ้านเพื่อไปยังต่างเมืองกัน ถึงแม้จะสายแล้ว บางช่วงของเส้นทางก็ยังมีหมอกให้เราได้เห็น ตรงนี้เราเดินทางผ่านสนามกอล์ฟ เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก เราก็ได้เห็นหมอกยังประปรายอยู่เป็นบางช่วง มองไปข้างหน้านนสิ หมอกยังหมอกยังลงอยู่ในช่วงดงของต้นไม้ สวยงาม สมกับเป็น ชนบทที่งดงามยิ่งนัก เลยมาได้ไม่นานในทุ่งข้างทาง เอ๊ะ หมอกหายไปไหนหมดแล้ว หมอกเริ่มจางลงตรงนี้ ก็เพราะว่าตรงนี้เป็นที่โล่งกว้าง และมีแสงแดดส่องเข้าถึง แต่หากเป็นหุบเขา หรือเป็นบรรยากาศของในช่วงที่มีไอน้ำและมี ฝนตกลงมาเยอะในพื้นที่นั้นก็ยังคงเป็นหมอกอยู่ เมื่อขับรถขึ้นมายังถนนสายระหว่างเมือง ว้าว ยังมีหมอกอยู่ตามถนนประปรายทีเดียว เราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้จะกำหนดความเร็วไว้ แต่ถ้าหากว่ามีหมอกหนาแบบนี้ มองไม่เห็นข้างหน้า ก็ต้องขับให้ ให้เบากว่า ความเร็วที่กำหนดไว้เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ว้าว มองไปที่หุบเขาข้างหน้านู่นสิ สวยจังเลย นั่นคือหมอก หรือว่าเมฆเนาะ มันน่าจะเป็นหมอกที่เกิดขึ้นในหุบเขา ในช่วงนั้น อากาศคงให้แหละ มีความอบชื้น ทำให้เห็นหมอกขาวนวล มองไกลๆแบบนี้ มันสร้างบรรยากาศได้สวยงาม สมกับเป็นป่าในชนบททีเดียว เราเดินทางใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว วันสวยๆของที่นี่ ผู้คนก็จะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับขี่กัน คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขี่กันดีกว่า ถ้าหากอากาศยังดีแบบนี้ ดีใจค่ะ คิดถึงมอเตอร์ไซค์ของเราเหมือนกันขอบคุณนะ ขอบคุณที่แวะมาชมชนบทที่สวยงามของบ้านเราที่นี่ แล้วเราเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ป้าอ้อยปล่อยคลิปทุกวัน ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีค่ะ.